สำหรับคนที่ใช้ iPhone แล้วก็ใช้ Smart Home รวมถึงใช้ในส่วนของตัว Apple Watch นะครับ สำหรับคนที่ใช้งาน คู่กันนะครับ Smart Home หลายตัว หลายคนก็ใช้หลายแบรนด์นะครับแต่ว่าในคลิปนี้เรามาแนะนำในส่วนของ Smart Light นะครับ เป็นอุปกรณ์ AIoT นะครับ Smart Light คือแอปตัวนี้นะครับ เราติดตั้งทั้งใน iPhone แล้วก็ใน Apple Watch นะครับ ก็มีให้ดาวน์โหลดติดตั้งนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ทั้งสองตัวเหมือนกันตัวเดียวกันนะครับ เปิดนะครับ นี่คือแอป Smart Light นะครับ แล้วก็นี่คือแอป Smart Light เวลาเราต้องการตั้งค่าให้อุปกรณ์ไปแสดง เพื่อเชื่อมต่อควบคุมผ่าน Apple Watch นะครับ ให้เราไปที่ฉันนะครับ ฉะนั้น เรามาเลือกในส่วนของ Watch นะครับ ก็จะขึ้นลักษณะนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ที่พร้อมใช้งานแตะนะครับนี่ครับ เราสามารถปรับแต่งเพิ่มลบ ได้นะครับ แต่บางตัวอุปกรณ์อาจจะไม่รองรับนะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เน้นการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ตัวนี้คือได้นะครับ ในส่วนของ อุปกรณ์แสงสว่างนะครับ จริงๆได้หลายตัวแต่ว่าเราติดตั้ง แค่บางตัวนะครับ เราสามารถเพิ่มลบได้ เรามาดูในตัวแอป ใน Apple Watch นะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ บางครั้งอาจจะขึ้น not connect นะครับ นะครับ ก็จะมีปัญหาในส่วนของการเชื่อมต่อบางครั้งนะครับ แต่จริงๆแล้วมีการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับมาแล้วนะครับ ก็ขอไป ที่รอนะครับเราไป setting หรือปิดหน้าจอนะครับ นะครับมาแล้วนะครับ เราก็สามารถควบคุมได้ตามปกติ เดี๋ยวก็ให้ดูใหม่นะครับ นะครับได้แล้วนะครับทั้งหมด มีไฟ W ตัวนี้นะครับ on อยู่เราจะ off ให้ดูนะครับ นี่ครับในมือถือก็ off เช่นเดียวกันนะครับนี่ครับ on แล้วนะครับ นี่ครับในมือถือก็ on นะครับ ไฟห้องทำงาน on อยู่นะครับเพื่อนๆสังเกตเดี๋ยวเราจะ off นะครับ นี่ครับ off แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ on ให้ดูนะครับ นี่ครับ on แล้วนะครับ ก็จะควบคุมผ่านตัว Apple Watch ได้สะดวกนะครับ ลองดูสำหรับคนที่สนใจใช้งานแล้วก็มี อุปกรณ์ device ของ Apple อยู่แล้วนะครับ หรือว่าต้องการหาซื้อมาควบคุมการใช้งานก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับ